สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ค่ะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องคนว่าง่ายค่ะ หลายคนค่ะเขาสามารถอดทนได้สารพัดเลย ไม่ว่าจะเป็นทนงานหนัก ทนความลำบาก ทนความเจ็บไข้ได้ป่วย แต่พอมีใครมาชี้ข้อบกพร่องหรือว่ามาสอนมาตักเตือนเนี่ยก็กลับดื้อรั้น โต้แย้ง ไม่ฟัง นั่นแหละค่ะ ก็คือสาเหตุที่ทำให้เราไม่ว่าง่าย หรือว่าถูกหาว่าเป็นคนหัวดื้อนั่นเองค่ะแล้วมีใครเคยเจอคนประเภทนี้กันบ้างไหมคะ คนที่ดื้อแบบไม่ฟังใครเลย หรือบางทีเราก็อาจจะเคยเป็นคนหัวดื้อด้วยเหมือนกัน จริงๆแล้วนะคะ ถ้าว่ากันตามหลักใหญ่ๆค่ะ อยากจะเล่าให้ฟังถึงคนหัวดื้อ เขาสามารถแบ่งได้ประมาณ 3 แบบค่ะ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยเรียกว่ามีลักษณะเฉพาะตัวไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบย่อๆค่ะ ประเภทแรกนะคะ เรียกว่าดื้อเพราะโง่หรือเพราะขี้เกียจค่ะ คนพวกนี้เรียกได้ว่าดื้อด้านเลยค่ะ โอ้เป็นคำที่ค่อนข้างแรงเหมือนกัน ก็คือจะไม่ชอบฟังคำสอนอะไรทั้งนั้น บอกไปก็เหมือนพูดกับกำแพง <laughs> แต่ว่าถ้าบอกให้ทำอะไรตรงๆเนี่ยเขาก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เพราะไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าให้ฟังหรือให้เรียนรู้เนี่ยก็จะยากหน่อยค่ะ ประเภทที่2เนี่ยก็คือดื้อเพราะทิฐิ หรือว่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไปค่ะ ประเภทนี้เนี่ยเรียกว่าดื้อดึงเพราะว่าคนกลุ่มนี้ค่ะจะคิดว่าตัวเองเนี่ยรู้แล้วฉลาดแล้วไม่ต้องฟังใครแล้ว แต่จริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่รู้ทั้งหมดค่ะ เวลาเราเจอคนแบบนี้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆพูด ค่อยๆอธิบายให้เขาเข้าใจ อย่าไปบังคับเขาค่ะ เพราะว่ายิ่งบังคับเขาก็ยิ่งไม่ฟังนั่นเองล่ะค่ะ ส่วนประเภทที่3นะคะก็คือดื้อเพราะโมโหหรือว่าโทสะนั่นเองค่ะ แบบนี้โหถ้าพูดอะไรผิดหูนิดเดียวค่ะ เขาก็จะโกรธฉุนโมโหไม่ฟังใครเลย คนแบบนี้เนี่ยพูดตรงๆว่าแก้ยากเหมือนกันค่ะ เพราะเขาอาจจะไม่ได้เปิดใจฟังเราเลย แถมยังอาจทำให้ทีมงานหรือว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยแตกแยกกันได้อีกด้วย แล้วเวลาที่เราต้องเจอกับคนหัวดื้อแบบนี้จะทำยังไงกันดีคะ สำหรับคนที่ดื้อแบบแรกนะคะ ดื้อแบบขี้เกียจก็ให้เขาทำงานที่ไม่ต้องใช้ความคิดมากค่ะ ส่งอะไรก็ให้ทำตรงๆได้เลย แต่ถ้าเป็นคนดื้อแบบมั่นใจจนเกินไปเนี่ย อันนี้ต้องใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆสอนเขา อย่าไปบังคับ เพราะยิ่งจะทำให้เขาดื้อกว่าเดิมค่ะ แต่ถ้าเจอประเภทที่ดื้อแบบโกรธง่ายเนี่ย พูดอะไรไม่ได้เลย อันนี้ยากมากถ้าหนักมากจริงๆนะคะ อาจจะต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญ หรือถ้าดูแลไม่ได้จริงๆค่ะ ก็ต้องค่อยๆถอยออกมาดีกว่าค่ะ ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังมีวิธีที่เรียกว่าลงพรหมทัณฑ์ค่ะ ซึ่งหมายถึงการเลิกยุ่งเกี่ยวกับคนคนนั้นเลย เหมือนกับในสมัยพุทธกาลค่ะ ที่มีพระฉันนะ ซึ่งเป็นคนที่หัวดื้อมาก ใครพูดอะไรก็ไม่ฟังค่ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจึงให้พระทั้งหลายเลิกยุ่งเกี่ยวกับเขาไปเลย ทำเหมือนเขาไม่มีตัวตนค่ะ จนในที่สุดค่ะ พระฉันนะท่านก็สำนึกผิดแล้วก็กลับมาปฏิบัติตัวดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคน ถ้าเราต้องเจอกับคนหัวดื้อในที่ทำงาน ที่บ้าน หรือที่ไหนๆก็ตามค่ะ เราอาจจะลองดูวิธีนี้ดูก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องดูให้เหมาะสมด้วยค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะ ตัวเราเองคงไม่อยากเป็นคนหัวดื้อหรือว่าว่ายากแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเราเป็นเนี่ย คนรอบตัวเราก็ ต้องลำบากเหมือนกัน ถ้าใครมีนิสัยแบบนี้หรือคนรอบตัวเป็นแบบนี้ค่ะ เราลองมาดูกันว่า 4 นิสัยที่จะเปลี่ยนคนหัวดื้อให้เป็นคนว่าง่าย ทันทีจะมีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ สิ่งแรกค่ะที่ต้องทำก็คือตระหนักถึงโทษของความดื้อค่ะ ว่ามันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะรับเอาความดีจากคนอื่นได้เลย เหมือน มีของดีอยู่รอบตัวค่ะ แต่สุดท้ายหยิบอะไรมาใช้ไม่ได้เลย สุดท้ายก็จะกลายเป็นคนที่ต้องทำผิดซ้ำๆ ต่อมาค่ะก็คือลองฝึกตัวเองให้มองโลกในแง่ดี ก็คือมองคนอื่นในแง่ดี แล้วก็เคารพคนอื่น เวลาใครเขามาเตือนหรือว่ามาแนะนำเราค่ะ ไม่ว่าจะถูกหรือว่าผิดใดๆ ก็ขอให้ขอบคุณเขาในใจก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไปเถียงหรือว่าตำหนิ เพราะการที่เขามาเตือนเนี่ยนั่นแปลว่าเขามีความหวังดีต่อเราค่ะ จำคำพุทธพจน์ไว้เลยค่ะว่า ผู้ชี้โทษก็คือผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์ให้ และอย่างที่3ค่ะก็คือฝึกปวารณาค่ะ ก็คือการยอมให้คนอื่นเนี่ยว่ากล่าวตักเตือนเรา ก็ต้องเล่าถึงค่ะในหมู่ของพระภิกษุสงฆ์ค่ะ ท่านก็มีวันมหาปวารณา ก็คือจะมีการอนุญาตให้พระรุ่นน้อย ถูกตักเตือนจากพระรุ่นใหญ่ได้ค่ะ หรือในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เราก็สามารถที่จะนำมาปรับมาใช้กับครอบครัวหรือว่าที่ทำงานของเราก็ได้นะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ ก็จะกลายเป็นนิสัย รับฟังง่าย เรียนรู้เร็ว และมาถึงนิสัยสุดท้ายกันค่ะ ก็คือการฝึกทำสมาธิให้มากค่ะ ทำใจของเราให้เยือกเย็น ผ่องใสและหนักแน่น เพราะว่าเวลาที่มีใครเข้ามาแนะนำหรือว่าชี้ข้อบกพร่องเนี่ย เราจะได้สามารถพิจารณาได้อย่างมีสติ และปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้ค่ะ สรุปว่านะคะเพื่อนๆคะ อยากเป็นคนว่าง่ายไม่ใช่เรื่องยากค่ะ แต่ต้องฝึกกันจริงๆ โดยเริ่มจาก 4 ข้อนี้ค่ะ ทบทวนกันสั้นๆนะคะ ข้อ 1 ตระหนักถึงโทษของความดื้อ อย่าปล่อยให้ตัวเองหยิบเอาความดีของคนอื่นมาใช้ไม่ได้ค่ะ ข้อ 2 มองโลกในแง่ดี เคารพผู้อื่น ขอบคุณเวลาที่มีคนอื่นเขามาเตือนเราค่ะ ข้อ 3 ฝึกปวารณาค่ะ ยอมให้คนอื่นตักเตือนเราได้ จะทำให้ใจของเราเนี่ยเปิดรับง่ายขึ้นค่ะ และข้อที่4เนี่ยฝึกสมาธิเพื่อให้จิตใจของเราสงบ แล้วก็ พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ทุกคนคะ ถ้าเราทำครบทั้ง 4 ข้อนี้ค่ะ จะช่วยให้ใจเราเบา ว่าง่าย และพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ จากทุกคนรอบตัว เอาจริงๆนะคะ ลองทำดูค่ะ รับรองชีวิตเปลี่ยน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ Subscribe ไว้เพื่อไม่ให้พลาด การแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ